เรือนทรงนี้นี่ตอนนี้กำลังยอดนิยมเลยครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมครับผมตัวนี้เป็นนาฬิกา casio แบตเตอรี่สิบปีนะครับเรียกว่าใช้กันยาวๆของคุณผู้ชายนะครับทรงอย่างที่พี่บอกมาเป็นตระกูลแปดเหลี่ยมนะครับเนี่ยถ้าดูจริงๆดูตรงรูปเนี่ยดูดูจากในรูปในวิดีโอเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัดเหลี่ยมมาเลยนะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมตัวเรือนเนี่ยให้มาค่อนข้างจะหนากว่าปกในการปกตินิดนึงเพราะนั้นคนมือหนาๆคนมือใหญ่ขึ้นนิดนึงนี่จะใส่สวยปุ่มเป็นโลหะนะครับตัวนี้มาบนหน้าปัดสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับเนี่ยนะครับบนจอดิจิตอลที่ใช้ได้จริงนะครับมีบอกเดือนอันนี้เวลานะครับวินาทีเราเปลี่ยนเป็น เดือนกับวันที่แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันพุธได้ด้วยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมเนี่ยตัวเรือนสายเป็นเรซินนะครับผมนี่เป็นสายยางเรซินสีจริงๆจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆกรมท่านะครับเกือบจะเป็นสีดำนะครับนี่นะขนาดตัวเรือนอ่ะดูรวมๆก่อนนะครับสายเป็นหัวสายเป็นสายนี่นะสีดำนะครับตัวขนาดตัวเรือนประมาณ สี่สิบสามมิลลิเมตรคือขนาดมาตรฐานแต่ตัวมันหนามันเลยเหมาะมือใหญ่ๆจะใส่สวยนะครับนี่เนี่ยสายให้มายาวพอยาวมากเลยครับเนี่ยฝาหลังเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์นะครับกันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรด้วยนะครับสบายๆใส่ลุยๆไปได้เลยครับเนี่ยเขียนมันมีบอกเวลาต่างประเทศเนี่ยนะครับมาเรียกว่ามาครบหมดนะครับสนใจยังไงนะเออเดี๋ยวลืมบอกไปเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยกลางคืนจะมีพรายน้ำจะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับพอมองเห็นนะครับถ้าสนใจยังไงนะครับดูใน TikTok ทักข้อความใน TikTok เขียนไว้ในข้อความเดี๋ยวพี่ตอบให้ดูใน YouTube เขียนคอมเมนต์ใต้ YouTube เดี๋ยวพี่ตอบให้แอดไลน์แอดเบอร์โทรถ้าไม่ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้เลยนะครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าครับผม